นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันหัดนั่งสมาธิ การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา นึกภาวนาพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ช่วงระยะที่เราฟังธรรมนั่งภาวนานี้ให้พากันปล่อยวางอารมณ์ภายนอก จะเป็นความดีใจเสียใจยุ่งเหยิงในใจอย่างไรก็ตาม เวลานี้ให้สลัดอารมณ์ที่ค้างอยู่ในจิตใจออกไป เมื่อเรานั่งเรียบร้อยก็ให้ตั้งใจลำลึกเอาคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ <coughs> ให้น้อมเข้ามาในใจของเราไม่ให้ส่งไปภายนอก แล้วก็เอาคำว่าพุทโธพุทโธนี้เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า ให้เราเอามาเตือนใจ พระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่ท่านอยู่โดยเฉยๆก็เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ก่อนที่พระองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ตั้งอยู่ในการทำบุญให้ทาน รักษาศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถ ไหว้พระสวดมนต์ เจริญภาวนา มาเป็นอสงไขยอสงไขย บุญบารมีในใจของพระพุทธเจ้าจึงเต็มบริบูรณ์ขึ้นมาชาติปัจจุบันนี้ ท่านนั่งภาวนาวันวิสาขะเดือนหกเพ็ญใต้ต้นไม้โพธิ์ จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แม้เราท่านทั้งหลาย เมื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์เลื่อมใสในพุทธศาสนา ว่าเป็นศาสนาที่ดีที่จริง ไม่มีศาสนาอื่นใดจะดีเท่าเทียมทัน จึงได้ทำตาม พุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีการไหว้พระสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอนแล้วก็นั่งกรรมฐานนี่แหละ ไม่มีอะไรสิ้นเปลืองเรียกว่าปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานั้นเอากาย วาจาใจ เอาตัวเราทั้งหมดนี่แหละบูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ ถ้าเรารวมจิตใจของเราลงไปในใจได้ ด้วยการบริกรรมพุทโธพุทโธหรืออุบายอื่นใดก็ตาม เอาใจของเราให้สงบระงับได้ อันนี้แหละปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นทานศีลภาวนาบารมีสิบบารมีสามสิบทัศก็ดี รวมมาก็อยู่ที่ดวงใจ ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา จนเลิกละความโกรธความโลภความหลงในใจของเราออกไปได้ เรียกว่าเป็นบุญในใจ ทำตามพุทธธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าบอกลั่งสั่งสอนไว้เรียกว่าภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ใจคนเรานี้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นธรรมดา แต่เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาให้มีสติ คอยระวังอยู่ไม่ให้ใจคิด ออกไปภายนอก ให้ใจระลึกโยภายในตัวภายในใจนี้ เวลาเราฟังธรรมอย่างเดียวถ้าใจสงบเราก็ฟังธรรมอย่างเดียวก็ใจสงบก็อยู่ได้เป็นสมาธิภาวนา แต่ว่าถ้ามันสงบลงไม่ได้ ยังมีอาการคิดไปตามอารมณ์ภายนอกอยู่ ก็ให้กำหนดลมหายใจด้วยกำหนดคำว่าพุทโธด้วยฟังธรรมด้วย อาการสามอย่างนี่แหละให้รวมลงมาสู่ดวงจิตดวงใจของเราในเวลาปัจจุบันนี้ จิตใจของเราจริงๆนั้นไม่ได้มีอยู่ใน อดีตอนาคตไม่ได้อยู่ภายนอก ตัวจริงความจริงมันอยู่ภายใน แต่กิริยาอาการของจิตมันแสดงออกไปภายนอก คิดไปโน่นคิดไปนี่มันเป็นลมๆแรงๆอย่างนั้นแหละ ถ้าเราไม่ตามมันไป ตั้งใจบริกรรมภาวนาอยู่ในตัวในใจของเรานี่ แต่เดี๋ยวเดียวมันก็มาเท่านั้นคือมันหมายไปเท่านั้นแหละไม่ใช่ไป คล้ายกันกับโลกตาของเราเนี่ยมองออกไปภายนอกก็เห็นโลกไกลเท่าไรก็รู้เห็น แต่เราจะไปเข้าใจว่าตาไปไม่ได้ <coughs> ตามันอยู่ที่เก่า แต่มันมองเห็นเหมือนกับไปโลกตาของเราอยู่ที่นี้ ไม่ได้ไปจุดนี้ก็เหมือนกัน มันจะคิดไปไหนมาไหนก็ตามมันเป็นเพียงความคิดเท่านั้น เมื่อเรารู้จักที่ตั้งรู้จักรู้จักที่สงบก็ให้มาสงบนึกอยู่เจริญอยู่ที่นี้ นอกจากอุบายธรรมต่างๆที่เรานึกเราเจริญมันสงบได้ก็ให้เอาอุบายนั้น หรือร่างกายของคนเรานี้ก็เป็นอุบายภาวนาได้ เรามากำหนดความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายของเราให้เห็น ว่าตัวเรานี้ถ้าจะว่าถึงความแก่ความชรา ที่มันปิดบังเรามองไม่เห็น ทุกวันคืนเดือนปีตั้งแต่เราเกิดมามันแก่ชราเคลื่อนที่มาอยู่โดยลำดับ แต่ภาษาโลกสมมติโลกเขาไม่ว่าแก่ เขาสมมติไปอีกอย่างหนึ่ง นอนแล้ว <coughs> ผมงอกฟันหลุด เนื้อหนังมังสังเหี่ยวแห้ง ไปมาทางไหนไม่ได้เขาก็เรียกว่าคนแก่นอนจึงเป็นคนแก่ ถ้ามันเป็นไม่แก่ไปแต่เมื่อเด็กเมื่อหนุ่มมันจะไปแก่เป็นคนแก่ได้หรือ ความแก่มันก็เป็นไปอย่างนี้แต่เรามองไม่เห็นมันปิดบัง จึงจำเป็นต้องนั่งภาวนาให้ใจสงบตั้งมั่นจึงจะมองเห็นได้ ถ้าใจเราสงบตั้งมั่นเป็นดวงเดียว เห็นร่างกายของเรานี่แหละ ความแก่ก็เต็มตัวอยู่ พยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเต็มตัว มีตาก็เป็นโรคในตาจักขุโลโคโรคในตาโสตะโลโคโรคในหู มีว่าร่างกายภายนอกภายในมันเป็นโรคได้ทุกอย่าง เพราะมันมีตัวแล้วมันก็เกิดโรคได้ ให้จิตมารู้ว่าร่างกายของเรานี่ก็เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ มีความแก่เป็นธรรมดาหนีให้พ้นความแก่ไม่ได้ มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาในโลกร่างกายนี้ หนีไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นหนีไปไหน เด็กๆก็เจ็บไข้ได้ป่วยได้ เด็กบางคนก็ตายแต่เล็กแต่น้อยก็มี ร่างกายอยู่ที่ไหนก็มีพยาธิโรคาที่นั่น เหมือนกับเหล็ก มีเหล็กที่ไหนก็มีสนิมเกิดขึ้นที่นั่นได้ ร่างกายของมนุษย์นี้ ก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อแก่ชราแล้วสิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นก็คือว่าความตายโลกร่างกายของเรานี้ ไม่ใช่ของทนทานยั่งยืนแต่ชั่วฟ้าดินสลายเลย มันชั่วระยะใต้ร้อยปีนี่แหละ มันจะต้องแตกต้องทำลาย เป็นอยู่อย่างนี้ หน้าที่ของเราที่ได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสนาโลจากการทำบุญให้ทานโลจากรักษาศีลห้าศีลแปด โลจากการฟังเทศน์ฟังธรรมโลจากการ <coughs> ฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ให้สงบระงับ เราก็ต้องรีบทำ โบราณเขาสอนไว้ว่าถ้าน้ำขึ้นมาแล้วก็ให้รีบตัก ถ้าน้ำแห้งไปแล้วมันไปตักไกล คือขณะใดเวลาใดที่เรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในใจของเราแล้วให้รีบทำอย่าไปรอผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรายังเด็กยังหนุ่มก็ทำเวลาปฏิบัติในเวลายังเด็กยังหนุ่มนี่แหละ ไม่ต้องรอให้มันแก่ชราถ้ามันแก่ชราขึ้นมาแล้ว หูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดี หนักเข้าจิตใจก็ฟั่นเฟือนบางคน เราทำอะไรไม่ได้ จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมจะไปวัดวาศาสนาก็ไปไม่ไหว เพราะว่าเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาบ้าง หรือว่าแก่ชราเสียแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าส่วนอื่นแก่ก็ยังชั่วถ้าหากว่าหูแก่หรือว่าหูตึงหูไม่ได้ยินหูมันแก่ ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่รู้เรื่องแล้วก็แย่ไปเลย ฉะนั้นในเวลาที่เราอยู่ดีสบายโรคภัยไข้เจ็บจะมีบ้างก็ยังไม่รุนแรง ร่างกายสังขารแม้จะแก่ชราไปบ้างแล้วก็ยังพอ ทำได้ปฏิบัติได้ นั่งสมาธิภาวนาได้ก็ให้นั่งให้ทำประกอบกระทำจนจิตใจดวงนี้มารู้มาแจ้งมาสงบระงับ เป็นสมถกรรมฐาน เป็นสมาธิภาวนา เรียกว่าสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุด บังเกิดมีขึ้นในจิตในใจของเราได้เมื่อใดเวลาใด นั่นแหละเป็นผลเป็นอานิสงส์ในการที่เราปฏิบัติบูชาภาวนา อันการภาวนานั้นคือเราฝึกจิต ฝึกจิตนึกน้อมแต่ในสิ่งที่ จะทำจิตใจของเราให้สงบ เตือนใจของเราอยู่ทุกเวลา ไม่ให้ประมาทให้มีสติระลึกอยู่ เราเห็นคนเกิดก็ให้เอามาเตือนใจเราเมื่อเราเกิดมามีความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอามาเตือนเราให้ได้ หรือไปเยี่ยมคนป่วยคนไข้ในโรงพยาบาลมีเยอะแยะ ก็ให้เอามาเตือนใจของเรา ว่าอย่าเข้าใจว่าเราไม่เจ็บไม่ไข้วันหนึ่งเวลาหนึ่งข้างหน้าตัวเรานี่ก็จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง เตือนจิตใจนี่ไม่ให้ประมาท จิตใจจะได้ภาวนาพุทโธในใจให้มันต่อเนื่องอยู่ หรือจิตใจสงบระงับแล้วใจดวงที่สงบระงับก็จะได้เย็นสบาย ไม่ต้องเล่าร้อนด้วยความโกรธไม่ต้องเล่าร้อนด้วยความโลภ ไม่ต้องเล่าร้อนด้วยความหลง ไม่เล่าร้อนในที่ทั้งปวง มีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพุทธคุณเป็นที่อยู่ ใจเราอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าจริงๆใจเราอยู่ในคุณพระธรรมจริงๆใจเราอยู่ในคุณพระสงฆ์จริงๆนั่งที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ภาวนาในที่นั้น ตั้งอยู่ใน คุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้านั้นอยู่ที่ใจเราลำลึกถึง เมื่อใจเราลำลึกถึงอยู่ น้ำใจโมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญก็ย่อมหายไป จะเหลือแต่ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อมีศรัทธาใจจิตใจตั้งมั่นแล้วท่านว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จทุกอย่างทุกประการ เมื่อมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพุทธธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมมีความภาคความเพียรความพยายาม ในการจะปฏิบัติบูชาทำความเพียรละกิเลส สติก็จะได้เป็นมหาสติขึ้นมาเป็นมหาสติปัฏฐาน เพื่อมีสติอันเป็นใหญ่ไม่ว่าอะไรระลึกได้ระลึกทันระลึกอยู่ เตือนจิตเตือนใจของเราอยู่เมื่อเตือนใจนี้ได้อยู่จิตใจมันก็ตั้งมั่นเชื่อแน่แน่วแน่มั่นคง ใจที่ฟุ้งซ่านรำคาญไม่สงบจิตใจดวงนี้เมื่อมีสติ เตือนใจอยู่เสมอ ใจดวงนี้ก็จะตั้งมั่น ตั้งมั่นเป็นสมาธิ คือเป็นคนมีจิตใจอันหนักแน่น มั่นคง ทำสมาธิภาวนาก็สงบระงับได้ คือว่าใจหนักแน่นมั่นคง ใจหนักแน่นเหมือนแผ่นดินท่านก็ว่าให้ทำใจมั่นคงเหมือนแผ่นดินธรรมดาแผ่นดินนั้นนานๆจะสั่นสะเทือนทีหนึ่ง ถ้าตามธรรมดาแล้วใจเองคนเราถ้ามั่นเหมือนแผ่นดิน ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรก็จะ ได้รับความสุขความสบาย ไม่หวั่นไหวสั่นคลอนแล้วว่ามั่นหนักเหมือนแผ่นดิน ใครจะว่ายังไงยังไงก็รับฟัง แต่ไม่ไปโกรธไปโลภไปหลงกับบุคคลผู้ใด ให้ใจเราตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาอยู่ เรียกว่าใจเป็นสมาธิ สมาธิหมายถึงใจตั้งมั่น เมื่อใจตั้งมั่นได้ จิตใจคนเรานี่ก็มีปัญญา ปัญญามันก็เกิดขึ้นที่จิตที่ใจสงบตั้งมั่น ถ้าจิตดวงนี้ไม่หยุดไม่อยู่วุ่นวายไปภายนอกหลงไหลไปกับโลกรสกลิ่นเสียง เลยไม่มีปัญญามีแต่ความโกรธมีแต่ความโลภมีแต่ความหลงมีแต่โมโหโทโสไม่นั่งภาวนาไม่เดินจงกรมไม่ภาวนาพุทโธ ก็เลยมีตั้งแต่ความยุ่งเหยิง ถ้าเราภาวนาให้ได้